อ่ะ
มาที่ <laughs> เรื่องของ
บาร์โค้ดเหรอ
บาร์โค้ด
ไม่เอาตรงๆนะ
อืม
ทุกผมก็ไม่รู้นะอะไรเกิดอะไรขึ้นตอนนี้มันดูโยงมั่วไปหมด
ค่ะ อ่าอ่าอ่า ใช่ค่ะนะคะ ก็เลยมีการแบบพูดถึงบาร์โค้ดบนบัตรเลือกตั้ง
เออ
ลามมาถึงบาร์โค้ดบนลอตเตอรี่
ฮะ
มีการชี้แจงออกมาแล้วคือเรื่องของเรื่องอะนะคะ ก่อนหน้านี้ก็มีการโพสต์ Facebook ที่หลายคนมองว่าอาจจะเป็นการแบบปกป้องกกตเบาๆของทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะคะ ปมบาร์โค้ดบนบัตรเลือกตั้งนะคะ บอกว่าเนี่ยปมบาร์โค้ดบนบัตรเลือกตั้งลอตเตอรี่ก็มีบาร์โค้ด
อ้าว
เออตกลงอะไรยังไง ตอนนี้ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลออกมาพูดถึงเรื่องนี้แล้วนะคะแจงปมบาร์โค้ดบนลอตเตอรี่
ครับ
ยืนยันไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าใครเป็นคนซื้อนะคะ แต่มีเอาไว้เพื่อตรวจว่าสลากนั้นๆเป็นสลากปลอมแปลงหรือไม่เท่านั้นอ่ะ
อ่า
สบายใจกันได้
สบายใจก็ได้เพราะว่ามีคนมีมีคนแค่แซวนะบอกว่าเนี่ยถ้าบาร์โค้ดอ่ะมันระบุตัวตนได้ก็คงไม่มีกรณีครูปรีชากับหมวดจรูญหรอก
<laughs> อืม ค่ะ อืม ค่ะ ถูกต้องนี่เลยย้อนไปถึงเหตุการณ์นี้อย่างชัดเจนเลย
ใช่ไหม
ทีนี้ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ก็ได้มีการเผยถึงเครื่องหมาย ทู ดี Barcode สอง ดี Barcode เนี่ยแหละ แล้วก็เครื่องหมายบาร์โค้ดบนสลากกินแบ่งรัฐบาล หก หลักแบบใบว่ามีวัตถุประสงค์นะคะ ก็คือป้องกันการปลอมแปลงสลาก ให้ผู้ซื้อเนี่ยสามารถตรวจสอบได้เบื้องต้นค่ะว่าสลากแต่ละใบมีชุดข้อมูลเช่น งวดวันที่หมายเลขสลากชุดสลากเล่มสลาก ตรงกันกับที่ปรากฏบนใบสลากหรือไม่เท่านั้นนะคะ มันไม่ได้สามารถที่จะตรวจสอบย้อนไปได้ว่าใครเป็นคนซื้อซึ่งจริงๆ
ครับ
ถ้ามันตรวจสอบได้มันก็อาจจะแบบป้องกันปัญหาทำตกหาย ป้องกันปัญหาต่างๆได้มากมายนะ แต่อันนี้ชี้แจงออกมาว่าแบบให้สบายใจไง
ไม่
ถ้าจะไปมองในเรื่องของแบบความเป็นส่วนตัวบุคคลอะไรแบบนี้อืม
อ๋อ โทษนะไม่ได้พาดพิงนะแต่ความหมายคือว่าถ้ากรณีมันตรวจสอบได้หมดเนี่ยเจ๊บ้าบินไม่มีนะ
ค่ะ อ่า ถูกต้อง
จะไม่มีจะไม่มีการขึ้นศาลจะไม่มีการสอบพยานนะ
ใช่ ชัดๆที่สุดเลยก็คือครูปรีชาอย่างที่คุณไกด์บอกมานะคะ
นะ
ดังนั้นอย่างที่บอกว่าเครื่องหมายเนี่ยมันไม่สามารถจะตรวจสอบได้นะคะ ว่าใครเป็นผู้ซื้อผู้ครอบครอง ผู้ซื้อสามารถแสดงความเป็นเจ้าของใบสลากด้วยการลงชื่อนามสกุลหมายเลขโทรศัพท์เอาไว้ที่ด้านหลังสลากค่ะ อันนี้เราทำได้รวมทั้งถ่ายรูปด้านหน้าด้านหลังสลากที่เราได้ลงนามเก็บเอาไว้
ครับ
จดจำเลขสลากเลขชุดและงวดเพื่อใช้แจ้งความในกรณีที่เราทำหาย หรือทำเรื่องอายัดกับทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล หรือขึ้นรางวัลเท่านั้นยืนยันนะคะ จากกรณีที่มีการไปเปรียบเปยเนี่ยว่าปมบาร์โค้ดบนบัตรเลือกตั้งนะกับลอตเตอรี่ก็มีบาร์โค้ดอย่างนี้ถือว่าไม่รักษาความลับใช่หรือไม่
ครับ
แจ้งมาชัดๆแล้วนะคะ จากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ
คือคือเข้าใจว่าบาร์โค้ดเนี่ยเวลาคุณผู้ชมเห็นคือจริงๆระบบบาร์โค้ดมันมันไม่ได้เป็นระบบที่ใช้แผ่นเดียวนะฮะ
อืม ใช่ค่ะ
ไม่ได้ใช้แบบว่าเลข single digit นะครับเพราะจริงๆแล้วถ้าเวลาเราไปขึ้นกับสถาสถาบันรหัสสากลเนี่ยหรือ
ค่ะ อืมอืม
จี เอส วัน เนี่ย
ค่ะ
จะพบว่าบาร์โค้ดเนี่ยมันจะมีทั้งซีรีส์ในการผลิตจะมีล็อตในการผลิตเพราะฉะนั้นเนี่ย
เออ ค่ะ อืมอืม
ไอซีรีส์หรือล็อตในการผลิตที่มันไม่เหมือนกันก็ต้องรู้ด้วยว่าเพราะว่าลอตเตอรี่แบบพิมพ์ทีนะ
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
คุณผู้ชมรู้ไหมว่าพิมพ์ลอตเตอรี่ครั้งหนึ่งงวดหนึ่งเนี่ยเขาพิมพ์กันร้อยล้านใบนะเพราะฉะนั้นก็ต้องตรวจกลับไปได้เพราะเวลาพิมพ์มันพิมพ์เป็นล็อตเยอะอะ
อืม อืมอืมอืม ค่ะ
ถูกต้องไหม
ใช่นะ แต่ว่าไม่สามารถจะตรวจสอบในลักษณะว่าใครเป็นคนซื้อ จากบาร์โค้ดอันนี้นะคะ
โห เสียดายถ้าตรวจสอบได้ผม track ย้อนกลับหาของของคุณลูกน้ำเลยนะ
อืม ค่ะ
จะได้ไถ่ตังค์หน่อยว่าถูกถูกกี่งวดอะไรอย่างเงี้ย
เจอไหมคะ เอาจริงนะไม่เคยถูกเลย <laughs> ขนาดให้มือเฮงมือดีหยิบให้นะ
เอาเหรอเอาเหรอ
ก็ไม่เคยถูก อืม
เออนะ
ค่ะ
อ้าวคุณผู้ชมเนี่ยคุยข่าวร้อนแบบเข้าใจง่ายเนี่ยนะฮะยังมีอีกหลากหลายข่าวนะที่จะพูดคุยกัน
ค่ะ อืม
ช่วงหน้าคุณลูกน้ำยังอยู่กับผมแล้วก็มาคุยกันสนุกๆแบบนี้นะครับคุยข่าวร้อนเข้าใจง่ายฟังและเฮฮาไม่เครียดไม่เครียดในช่วงสุดท้ายของข่าวร้อนสนามเป้าครับ
ค่ะ อืม สักครู่ค่ะ